เพิ่งตื่นนอน มีโทรศัพท์เข้ามา ว่าให้ไปรับพัสดุ เหมือนเราไม่ได้สั่งอะไรมา ไปรับพัสดุ ใครส่งอะไรมาให้วะ นี่เรากำลังจะไปรับพัสดุกันนะคะ ไม่รู้ใครส่งอะไรมาต้องไปดูกันว่าใครส่งอะไรมา นั่นไง นี่ใครส่งมาเหรอ
แกถือได้ไหมวะ
อุ้ยนี่ใครส่งพัสดุมาให้
น้องมีของน้องสาวด้วยนะ
กนกวัน เรามาแกะกันนะคะว่าในนี้มันคืออะไร อันนี้ไม่รู้มันคืออะไร พี่แนนช่วยจับหน่อยค่ะ อะไรคะเนี่ย ฉีกออกมาดูสิคะพี่แนน
แกะไอ้นู้นก่อนสิข้าไม่ออกมีดค่ะ
มีดบาดเลยนะคะ นี่อะไรคะเนี่ย อุ้ยใครส่งมาให้ทองเหรอคะ ใครคือผู้ที่ส่งดอกไม้นี้มาให้หนูคะ มาจากไหนเนี่ย พี่คะ อุ้ยอ่ะใครส่งอะไรมาให้คะ
อู้ตาย
ว้าว ว้าวดอกไม้วันวาเลนไทน์โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ ไม่รู้คนส่งนะคะ แต่ก็ดีใจมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ